ปัสมินตุเต ทุหัมปัตตาจารินตุงกาพยา ตาจาริมพายาโสกัมปัต จาริโสกาโหตุสัมเพปิปาริโนเวตาวะ จามเมหิสัมปทัง สัมปทังสัมเพเทวานุทันตุสัมปสัมปันติสินติยาทานังทาตาตุสันทายาเสรังรากันตุสัมป ภาวนาปิราดาโหตุกันจันตุเทวดากตา สะภาวะตุเต จยมังคารานินันตุวะปัจจปุญญหังวิปุตังมเหเตบุเตนะ นะปุญญเยนะธรรมาปยันตุเยตุปะ ตเวเทนาเยตวามุรินตุตันเตจะ ภาวะตุเตจยมังคารานิตุงกา เตเทปุญญเยนะสุทานตหันตังพราม เวสุนิสุติเมติปะกาวิธานัญญา ตาเจนะเวเทนาเยตวามุรินตุตัน จัสสะภาวะตุเตจยมังคารานิตาปิพุทธยยะ อารันตกาตายโย วันจานุทินาเต สารเทมาทันเต หิตารุณิ นาโตหิตายาสัมปปารินังปุเรตัง ปารมิสัมปาปันตุสัมภวเวมุตามังเอเตนะสังจวัญเยนะโหตุ ยยมังการังจยันตุวะภวะปิยามุเรสะพยานังทันเทวันตโนเอวัง ชยาสุชยมังกะเรอปารายิตาปาลังเยเสเสปาดาวิบุตภาเรอภิเสเยสัมปะพุนทานังอังกัมปันตุปะมุตาจิตุนังกะตังสุมังการังสุปปาตังสุหิ สุขานุวะสุโมโหตุยาสุยิตังพระมัง เรสุปาทาเยนังกายกรรมังวาจากรรม ปะทานจินังปะทานจินังมโนกัมมังปริทิ ปะทานจินังปะทานจินัง ตังกินิ
พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก
มันหมดอายุแล้ว
วันนี้เรามา ร่วมนะคะ งาน ทำบุญบ้านสาวปานนะคะ ช่วยกันตักแกงนะคะ ตักอาหาร
ยังไม่ทันได้กลับไปจัดการเด็กเยอะนี่
ว่ายังไม่ได้ตื่นเลยนะเด็ก
ก็จังหวะจะตื่นไม่ไม่ตื่นมาได้แต่ซี่เราก็ไม่รู้แหละ
เดี๋ยวกลับไปเลยเนาะถ้าตักเสร็จแล้วก็ไปเลยล่ะนี่
อืม
โอ้วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ โอ
แม้นวันอาทิต้ย์
ดีหน่อย ถ้างานก็ได้ส่งน้องแอดมินเนาะ
เออ วันนี้น่ะอืมแต่จะได้ไปขุดมันเขาได้เฮ้ยฉันน่ะฉัน
มันใคร
ทำช่วยพรุ่งนี้แล้วฉันก็จะได้ไปขุดมันเขาเนี่ย
โอ
น้องมิว้นะ
เพราะว่า
เขาบามาจน
ของน้อง
ช่วงนี้ก็เตรียมแล้ว
ของน้องมิวบ่
อาทิตย์ที่สาม อาทิตย์ที่สามนี่แหละเพราะว่าเขา
โอ้
เดี๋ยวเสียชีวิตไงก็เลยไม่ได้ไปกันคนนั้นเสียคนนี้เสียก็เลยไม่ได้ขุดสักทีแม้นขาวดำตลอด
เออ งานขาวดำต่อเนาะต่อเนื่องกกอก โอ้ย
ก็เลยไม่ได้ขุดสักที
มาแล้ว น้องทุมมาแล้ว น้องทุมคนงาม
อาทิชชู่มาให้หน่อยสิเธอ
เออเออแจ่มแจ่ม
เออ
ฮะ
มาเอาข้าวเจ้าบตัก เดี๋ยวฉันจะเลือกก่อน เพราะมันมันมีเท้าเข้ามา
เอาข้าวมาพอก
ไม่เราก็ทำทีละอย่างก็ได้เอาทำพวกนี้ให้เสร็จแล้วค่อยตักข้าวกัน
ข้าวนี่เพิ่งตักมาว่าเดี๋ยวมันแข็งว่าว่า
ใช่ใช่
ต้มบ่เลยนะ
เป็นเจ็ดลูกตักตัวสุดท้ายเลยนะ
แม่
วันนี้มีแต่ ตักไหมนี่
ข้าวของหวานพอ
ตักเลยแล้ว
ตักกับข้าวอ่ะเธอ
ตักแล้วกับข้าวก้อนได้
นู่นตักฝั่งนู้นน่ะตักลาบตัก
ตักลงให้เจ้าเราตัก
อันนั้นเออตักลาบตักไอ้นั่นนะเฮ้ยน่ะแกงผักหวานนะเธอ
ได้ได้ได้
มาให้มันครบทุกอย่าง
จ้ะ
ใบแดง
ตักทีละอย่างก่อนโอเคค่ะ
ผ้าพระพุทธเด
อันเลย
นี่หมดอีกก่อน
นี่เฮ้ยเอาทับตัวนี้นี่ ทับอยู่ให้พะโล้เนี่ยไปเลย
ว่าอย่าเอาของหวานให้
เออแมน
ไปไปขังไว้ไหมนี่นะ
ไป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 
งูซิ่งไปไหม
เธออย่าเพ่นพ่านนะติ ยังเป็นอันเฮ้ย
ไม่จังเลย ครบครบครบแล้ววันนี้นะ
ครบแล้วใช่ไหมครบแล้วฉันก็
เซ็ตหน่อย เอาว่างแล้วก็ค่อยเซ็ตขอบมันนะ เออ ดีเลย
ฮะ จ้าจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วกูก็ทำผสม
ก็ได้อีได้อันนึงนี่เนาะเขาก็แยกเอาเลย นี่ได้แปดนะ
เมื่อวาน สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เตรียม
ผักหวานยายเจือยก็ได้ทำบุญโอ้
แปด เอาเสื้ออัน
ทำบุญแล้ว
ตู้ก็ได้
แมน โอ้ผักหวานเริ่มออกแล้วเนาะ
กำลังแตก
ได้ขายหลายรอบแล้วบอก
ได้ขายหรือไร
ก็ได้หลายรอบอยู่แต่
โอ้
เฮ้ย
ว่ามันมันได้ทีละน้อย ไม่ได้เป็นโลแต่เมื่อวานคงได้แล้วล่ะ
ถ้ามีสุกอยู่เนาะเท่าดอกกันเนาะนั่นนะเห็นบ่สีมันน่ะ
มันได้สุกได้เฮ้ยสุกแล้ว
เอาซุปเสื้อเผื่อ
เต้าก็เหย
ป้า
ถ้าปลาป่านนั่นแหละ
ซุปใส่ปลาบ่ เอาดิเอาซุปนะ
ถ้าสุกใส่อะไร
ลาบบ้านเราเขาว่าลาบ
ลาบเผา
เขาฟักบอกบอก
เฮ้ย
อืมลาบ
บอกได้
ลาบเผาเออ
เรา
เอามีผักหวานมันน่ะต้องค่อยเอาย่อยๆไป
ไปเลยมันได้อยู่รอบแปดขวด เมื่อวานก็ว่าเจ็ดเนาะ
เจ็บ
แปด
ครบใช่ไหมเธอ
นี่เขาเอฟซุปคือมีโคบเลยค่ะ
ฮะ
เริ่มมัดอีก
ครบแล้วบ่เจ๊
แปดเหรอ
ยัง
ยัง
ยังอีกสาม
ถ้าเห็นกระยองแปด
สองสาม
ถ้าแปดก็บอกนะ
สามสาม
สาม
เพื่อถามเดี๋ยวบุ้ง
เห็นกระยองแปด
แปดเข้ามาคุบย่าแม่นบอก มาแดง
จะใช่
เออคุณไปยากตรงไหนที่หนุ่มไปรับรอยแล้วแล้วโทรไปว่าเนี่ย ว่านี่ลูกก็ได้อุ่นน่ะ
จะแปด
จนยังอู้เลยโทรมาว่านี่ลูกก็ได้
อย่าลืมแล้วสิเลย
พักแล้ว
บอกเลย
หกเจ็ดอีกสองอัน
เดี๋ยวหวานเดี๋ยวหวาน
เมนูต่อไป
อีกสองใบ
เมนูต่อไป
ลาบ
ผักเส้น
ยัดมา
สองสี่หก อะไรนะทีนี้ ของหวานเนาะ ว้าว ฉันก็หามองตั้งเธอ คือฉันก็ ฉันก็จะกอก้นของเธอแล้วนะ
ไม่เป็นไรก็ช่วยจะ
ไม่ได้ตัวใหญ่เลยเฮ้ย
จะพายลมลงมาก็พอ
เดี๋ยวตกให้นะ
จะเอียงเอียงหน่อยนะคะ
จะพยายามนะ
เอฟ ซี เพราะว่า
เพราะว่า
สถานที่
ใช้ถุงสลบไม่ใส่เลย
ไปทั้งเลย
โอเคไหม
เอาไป
เอียงแบบนี้ความจริง
ไปไก่ก่อน
นี่ติดเข่า
มันต้อง
วางเว้นไม่ได้ มาก็ใส่ห้อย ถ้าเจอทำ
ได้แล้วก็เตรียม อาหาร
ก็จะหลุดคลิปมันลืมแล้ว
เขาจะได้ เอาด้วย
อ่ะ
เอามันครบน้อยน้อย
เห็ดยัง
โอโต
ถุงอยู่ไหนล่ะ
โอ้
ไม่ไม่
เก่าบ่
เอาไป
อันนี้เรามึงเธอมึงมาแล้ว
หมุนหมุนแท้
ฉัน ไม่ได้ทำกับข้าวแล้วอยู่บ้าน
อันนี้พ้นนี่นี่นี่เอาเชือกนี่ไป
เออตั้งเอาเลย
นี่
ตั้งเอาไป
เอาไปยูทูบ
ไม่รู้สามีก็นึ่งข้าวหรือเปล่าโทรมาตั้งแต่ตีสี่
เขาไปเอาถุงก่อนไม่ได้
อ่ะ
มีมันมีคอยทำมันนึ่งอยู่
อ่ะนี่เอาเชือกเฮ้ยขับปะ
วางไว้ก่อน ให้มันนึ่งอยู่
ขับปะเออ
ครบมาเธอทั่วสู่ว่าทั่วจัดมา
เยอะแยะจัดไปอีกใส่ผัก
นี่เอาเอา
เอามาจับอันนี้มาอีกเหรอ
อ่ะ
เอาไปอีกใส่ผักเจ็ดใบค่ะ
เจ็ดใบ
เอาเฮ้ยอ่ะอ่ะ
เอามาทำไมฟ้า
อุ้ยกันกระโบเห็นเนาะ ว่านี่ก็มันจะมี
เมื่อตัวนี้บอกคุณปลา
นี่
ขายอีกเจ็ดใบ ลาบยังไม่ครบ
มันใหญ่ไป
เยอะแยะเยอะแยะถ้วยเนี่ยเยอะแยะเลย
เอาตัวน้อยมาก
เอาที่มันเหมือนกันหน่อย
เออเยอะแยะเลย ราบค่ะราบ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยลาบยังไม่ครบจ้ารับน่ะ
ราบยังไม่พอเหรอ อาราบยังไม่พออีกจ้าไม่ออกเว้ย
ว่ามันแปด แปดแปด
เอาเอาเฮ้ยไม้ละแปด
เจ็ดมันสูงฮอดแปดเขาเอ็ดเจ็ด
เจ็ด
เออเจ็ดหนึ่งได้พระคืนไปแล้วผ่านผ่า
อะไรยังยกเซอร์กระโตเอ็กซ์พอพุทธก็ได้
เอาเฮ้ยนี่
อ่ะ
เอาไป
อันนี้ไป
เอาไปวางเว้น เดี๋ยวไปทำ
ยังอันหนึ่งบ่
ยังอันนึงบอกหมดแล้วบอก
ก็พูดมาไปกันย่อย
ไม่ของหวาน
พอแล้วเจ้าของหวานพอแล้ว
ครบแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมาอีกอันนึงได้ของ
แหม
ไปเอาหัวควายมาเธอเนี่ย
ของหวานอีกอันนึงจ้าของหวานอีกอันนึง
น่ะตั้ง
มาส่งมาค่อยแน่
เออแล้วว่าคือเป็นตะโกนเฮาคนเบิด
อย่ามาอย่ามาส่องข่อยได้
ซ่องเลยแล้ว
อ่านเขาหายแล้วเนาะมีเขาส่อง
มึงแกะขวายได้
อย่าส่องข่อยได้ตอนนี้นะ
ส่องโลดส่องเลย
ข่อยจุกข่อยจะมาส่องข่อยได้ข่อยจุก
จะลืมแล้วต้มเอา
เป็นไก่วะ ยุกไปวัด
อ่าผักหวานน่ะ
ครบยังบ่
จะแซ่บแท้
เดี๋ยวจะผัดเส้นนะ
ไม่ต้องเอาลายมา
ผัดอะไรนี่ผัด
นี่นะคะ
จ้ะผัดกะเพราเอ็นไก่
เอาพะโล้ไปให้อาชิ
ปะมึงเนี่ยผัวคนนี้มันเยอะ
เราใส่จานเลย
เราก็ไปเอาถุงมาสิ
เอ้า ผัวเจ้าไม่ได้มาบอก
มันไปก้นมันเอา
ไปแล้ว
ใครไปรับออกมาไม่ได้
นี่ผัดเอ็นไก่เนาะ
ไปแล้ว
ไก่กะเพรา
อันนี้ก็นะคะเมนู
แล้ว
มีอะไรผัดวุ้นเส้น มีของหวาน
พ่อจะบอกให้ถ้วยเขานะ
มีแกง
นี่เด้นี่บอกเพชร
มันถูกไม่พอแล้วค่อย
เฮ้ยมันมีมันมีส้มไหม
เฮ้ยเขาไม่ได้เอามาบอก
จะไปส่ง
ซ้อนให้ยังไม่ได้มาได้เฮ้ยมาเอามาได้
เอาไปเลย
เอาก่อน
ไม่ได้อันสูตรได้
ของแห้งด้วยสะเฮ้ยค่อยพ้น
ของแห้งยังไม่จัดเดี๋ยว
นี่นี่นี่ไข่ต้ม
เดี๋ยวค่อยจัดมันมีไข่ต้มอยู่
หมูไม่ได้ทอด
ตาส่งไปก่อน
เอาละละมันลายแล้วนะกินนะ
นี่เด้มันได้ของแห้งมาสะดอก
อืม
เม็ดผ้าเสื่อมมาเนาะ
มันอันนั้นกัด
มันไม่ได้ทอดหมูมันมันหลายแล้ว
มันหลายแล้วไม่เป็นเพอ
เออเยอะแล้วมันลายละ
ข้าวหลายเมนูนะคะ
มันลายละ
เอาไปถ่ายกินเท่า
เอาเฮ้ย
อืมรากหมู
มันเต็มก็ผ้าพอดีเนาะเฮ้ยพอดีงาม
มีพะโล
เอามา
้
นะครั้งนี้จะไปขุดมัน
เออ
มันจะของ
ที่ตู้ขุดมันเขา
นี่ต้มไก่
ว่า
ยัง
เอาสิเด้อเอาสิเด้อ
นี่นี่ต้มไก่
ฮะ
อาหาร
เอามาเลยพี่หน่อย
น้อยน้อย น้อยผู้
หาห่อเอาของเขาอีหมี
อุ้ยมา
เพื่อว่ามันก็ส่งมงตัวนั้นละ
กิน
แล้ว
แล้วหมู่บ้านก็ลวกกระยาง
ครบเลยเนาะเฮ้ย
แปะ
โห ปีงัดงัดเอาก็ไม่ได้
เรียบร้อย
ต้มไก่
แม่เอาของหวานจาน
เหลือแต่จาน จานของแห้งกับไข่
อันนี้ ของเสริมเฮ้ย
ไม่มีจานค่ะจานเอามาสิจัดมาสิ
ผัดวุ้นเส้นบอก
ฉันรออันอันตักอยู่มีส้มไหมจ๊ะแม่บุญถิน
รอรอตัก แล้วรอตักอยู่
มีส้มไหม
นี่ได้ก็เจ้าได้เอาถุงมายิบใส่มือเอา
อันนี้เลยนี่
ไว้
ที่เราถุงได้บ่จ๊ะเฮ้ย
มันสบาย
ถุงใส
อันนึงไม่ได้นี่นะ
น้อยเราก็แต่งตัว
โอ้จ้ะ
นึ่งเผื่อบ่เฮ้ย
หนึ่งเนาะ
ไม่เป็นไรฉันมีส้มแล้ว
เอาไปไม่เขา
เออเอาส้มให้ละ
นี่เขาเลย แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตา
เออรัดอยู่ทางคุณเด้อเฮ้ยเด้อ
ผมเล็กน้อย
แดพารัดทางคุณ
คุณได้มันวาง
เอา
อันนั้น